ครับผม ก่อนอื่นเลยเนาะ ผมก็ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเนาะ ทุกคนทุกท่าน สำหรับคนที่กดไลค์และกดติดตามคุณด้วยแล้วกันนะฮะ เนื่องจากวันนี้นะครับเป็น วันที่ปลดบล็อกพรกฉุกเฉินวันแรกนะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าของ มันจะมาวันไหนนะ ซึ่งลูกที่มีอยู่ ก็ไม่พอสำหรับคนเล่นนะครับ เพราะคนส่วนมากเขาเล่น ลูกตอกเวียดนาม ฝาแดง JSB ฝาดำมาส่วนน้อยนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกกิโลกันเป็นส่วนใหญ่ หรือว่าจะเป็น ซูเปอร์ฟิลซูเปอร์โดมของ RWS ก็แล้วแต่ นะครับ ของพวกนี้มันยังไม่มานะฮะ ขวัญก็เลยมาแจ้งในคลิปอีกรอบหนึ่งเผื่อว่าบางคนบอกวิรอนานเลยรอนานเลยอุ้ยผมรอนานกว่าคุณมากเลยผมบอกไว้ก่อนเลย ขวัญรอตั้งแต่โควิดวันแรก จน มาถึงวันเนี้ยนะฮะสำหรับลูกกิโลนะ ลูกที่ขายดีที่สุดนะครับ เพราะมันมากระสอบล่าสุด มันมีปัญหาหัวมันโตไปนะ ขนก็เลยไม่ได้ขาย ก็เลยส่งกลับไปเคมนะ มา25ส่งกลับไปเคม13กิโลนะ ขอโทษด้วยแล้วกันนะคนโดดบุหรี่นิดนึงเนาะ ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน สำหรับคนที่เล่น ไม่เข้าใจว่าหัวอ้วนที่ขวดลงคลิปไปที่ว่ามี แต่ตัวนี้มันหมดแล้วแหละ นะ มันต้องเล่นลมเท่าไหร่นะ มันเล่นลมตั้งแต่ 1,500 นะ 1,100 ก็ได้ 1,100 ถึง 2,000 ไม่เกินนี้ นะครับ สำหรับหัวอ้วนเนาะไม่เกิน 2,000 นะ มันน่าจะปิวอยู่ช่วง 1,900 1,800 นี่แหละ 1,800 1,900 นี่มันเริ่มปิวแล้วนะครับ ตามที่ผมเคยลองนะลม 2,000 PSI เนี่ยนะ มันจะนิ่งก็ยิงได้คนยิงได้ 60-70 ยิงได้อยู่ฮะ สำหรับหัวอ้วนเนาะ ลูกเบอร์หนึ่งของเวียดนามที่ว่าขายอยู่ผมไม่เคยเล่นนะเอามาสำรองไว้สำหรับ ไว้ทดแทนพวก ลูกตลับหรือว่าลูกกิโลนะราคาก็เท่ากันกับของอ้วน นะครับ ส่วนอย่างอื่นถ้าใครจะหาอะไรก็ต้องถามมาแล้วกันเดี๋ยวคนไปถามพี่ผมให้ นะฮะ สำหรับใครที่หาละ นอกจากลูก นะครับ เดี๋ยวผมไปถามพี่ผมให้แล้วกันนะ สำหรับลูกค้าที่รอนะครับบางคนอุ๊ย ผมไม่กล้าไปซื้อกับใครเลยนะผมซื้อกับคุณขวัญมาตลอด2 ปีแล้ว ต้องขอบคุณพี่มากนะครับ แต่เวลาสิ้นปีพี่ก็ต้องมาเล่นกิจกรรมให้ขวัญหน่อยแล้วกันนะเพราะช่วงนั้นขวัญแจกนะครับ <laughs> มาเล่นกิจกรรมให้ขวัญหน่อยปีที่ผ่านมารู้สึกว่าคนที่มาเล่นมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะ แต่ปีแรกที่ขวัญจัดเลยกับปีที่2ที่จัด เยอะอยู่นะคน100 200อยู่นะครับ แต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ขวัญจัดปีที่ผ่านมาเนี่ย รู้สึกว่าจะไม่ถึง70คนด้วยซ้ำไป นะครับ บางคนเขาก็บอกไม่กล้าไปซื้อที่อื่นกลัว มีปัญหาแล้วเคลมไม่ได้ ของขวัญนะครับถ้าซื้อไปแล้วมันใช้งานไม่ได้นะ ฮะ ถ้าซื้อไปแล้วมันใช้งานไม่ได้ นะครับ ขวัญรับเคลมคืนนะแต่คุณต้องจ่ายส่วนต่างที่ขวัญเสียไปทั้งหมดนะฮะ สั่งผิด อยากจะเปลี่ยนไอ้พวกเนี้ยขวัญเคยแจ้งไว้อยู่กลับไปดูคลิปแล้วกันนะครับ รายละเอียดมันต้องเสียส่วนไหนบ้างมันต้องยังไงยังไงบ้างนะฮะ คนอยากให้ทุกคนสั่งของให้พีคๆหน่อยแล้วกันว่าคุณเล่นตัวไหนไม่ใช่ว่าส่งไปแล้วสั่งผิดอะไรประมาณนี้ เล่นลูกเบอร์หนึ่งแต่สั่งลูกเบอร์สองไปเงี้ยการันตีว่ามันเล่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เล่นลูกเบอร์สองแต่สั่งลูกเบอร์หนึ่งไปอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าขนาดลูกตัวเองเล่นขนาดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้มันมีบ่อยนะ ซึ่ง ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเยอะ น่าจะตกอยู่ในหมวดร้อยละ 10แล้วกันนะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับงานที่ใช้อยู่นะ ของอยู่กับเรานะ ศึกษา ทดลอง แล้วคุณจะรู้ว่า ปืนเรามันแม่นอยู่ที่ระยะนี้นะ นี่ระยะนี้ยิงยังไงก็ไม่พลาดระยะนี้ต้องเผื่อเท่านี้ ของอยู่ที่เรานะ ลูก เป็นองค์ประกอบนะความแม่น อยู่ที่มือเราด้วยเวลาเรากดไกนะ ลูกเป็นองค์ประกอบนะ แต่ก็น้ำหนักก็มีส่วน น้ำหนักลูกเยอะใช้ลมน้อยมันก็ไม่ได้อีก แต่ต้องเล่นน้ำหนักที่มัน balance กัน นะครับ ของอยู่กับเราเราศึกษาเราทดลอง ยังไงเราก็ยิงไม่พลาดเชื่อขวัญนะฮะ ขวัญเริ่มตั้งแต่ สั่งหลอดอลูเปล่าๆมากึ่งเองนะ จนถึงทุกวันนี้เราประกอบเป็นปืนได้ ถึงแม้ขวัญจะเลิกทำไปนานแล้วก็เถอะนะครับความรู้พวกนี้มันก็ยังอยู่กับเรา ขวัญถามว่าทำขึ้นได้จะเป็น10หรือว่า20กระบอกก็ได้นะฮะ แต่ ขวัญไม่ได้ทำนะสำหรับคนที่หาชุดยิงอยู่ก็ รบกวนป้ายหน้าเลยแล้วกันนะครับ ขายเฉพาะอะไหล่แล้วกันอะไหล่ก็ส่วนมากก็จะเป็นของพี่ใหญ่นะที่ขวัญเอามาขายให้แก อาจจะกลายเป็นแกอาจจะขาย1ช่องทาง2ช่องทางหรือว่าจะมีเพื่อนโน่นนี่นั่นในกลุ่มขายช่วยขวัญก็ขอเป็น คนหนึ่งที่ขายช่วยแกอีกแรงนึงแล้วกันเพราะพี่ใหญ่กับขวัญแกอยู่ด้วยกันมานานแล้วบางคน มาก่อนขวัญบางคนมาพร้อมขวัญ แต่ ที่อยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้มันมีแค่ไม่กี่คนนะบางคนก็ทะเลาะแล้วก็แยกกันไป นะครับ คนเก่งอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้นะครับอยู่ได้เฉพาะคนโง่คนฉลาดเท่านั้น <laughs> มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะ คนเก่งนะฮะ มันจะไม่ลงรอยกันนะครับ เฮ้ยอันนี้ดีกว่าเฮ้ยอันนี้ดีกว่านะฮะ บางเรื่องเราก็ต้องยอมโง่บ้าง ขวัญไม่ได้ฉลาดนะถึงขวัญจะชื่อฉลาดพิมพ์ดีก็ตามนะครับ ขวัญไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นบางเรื่องผมก็ต้องยอมโง่นะ บางเรื่องเรารู้แต่เราไม่พูดบางเรื่องเราไม่รู้ จะถามดีไหมถามไว้เป็นครูรู้ไว้ เป็นอาจารย์เขาดีกว่านะ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้าของมันมาเดี๋ยวขวัญจะมาแจ้งในคลิปอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าลูกตัวไหนมานะครับ สำหรับคลิปนี้นะขวัญก็มีเรื่องมาแจ้งให้ทราบประมาณนี้สำหรับวันนี้ผมขวัญต้องไปแล้วครับ